ถามแน่ก็สิเอาสายด่วนไปบอกคนเขาโทรมาบ่เห็นคนมีโชคมาลงคลิปว่าซั่นตัว
<laughs> ครับแม่สวัสดีครับผม
เป็นอีหยังก็จังบ่เอาแม่ไปลงเขารถโทรว่าซั่น FC น่ะ
โอ้ยแม่ผม ยากอยู่แม่ช่วงนี้พอดีเพิ่งจะแล้วเวียกแล้วงานก็กำลังไล่เก็บไล่ ติดตามหลายๆสายงานแม่ หลายๆแนวทางสันดอก
ไหนแม่รถว่าโอ้ยแม่ไล่ไปกับบ่อ่านเนาะ FC กับบ้าน เป็นอีหยังที่นางคือบ่ลงคลิปคนมีโซ่ว่าคนหยังโทรเพิ่นมาเอาเขาบ่ทันมาเอาจะเที่ยนี่ระวางสิ
ครับ
ไว้ให้โทษให้ FC บอกนำให้บ่ล่ะเนี่ย
อะไรก่อนครับแม่
อัน FC บอกให้ตามแม่ให้บ่จะดอก
โอ้ยมีอยู่แม่มีอยู่ ครับ
มันหลุดเลยมันหลุดมันเข่าเด้อของแม่สายด่วนงวดนี้เข่าเด้อ
หมายถึงงวดวันที่1นี่บ่แม่
เพราะมันสิหลุดเท่านึงของแม่มันเข่าเด้
โอ้ถ้าได้ดุดแล้วนี่คือ บัตรสิมานี่คือบ่พลาดเลยบ่แม่มันเป็นจังซี่
บ่กับบ่สันจวนเขาแห้งบอกให้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินโลด
โอ้แต่ว่าวังหนึงนี่เนาะโอ้ยจังว่าเอ๊ะเป็นจังไดสันดอก
มันบ่เคยเป็นแบคทีเรียนี่มันอันนั้นอันนี้มันหลุดเบิดสู่อาจารย์ไว้ล่ะ
ครับ
มันดังแม่ปล่อยออกไปมันไปปะทะกับของเขาบัดเนี่ยทั้ง งวดนี้เลขแม่ปล่อยออกไปก่อนเขาเด้อเลขวิ่งแบบพหัสนครปฐมวิ่งตัวละแสนมารุ่นแม่เด้อ
โอ้ย
ที่ว่าแม่ต่อน้ำเขาแม่บอกที่แม่ปล่อยก่อนเขาที่ของเขาวิ่ง0 กับ 4เด้
งวดนี้ให้วิ่ง0กับ4ติแม่
ให้วิ่ง0 กับ 4ตัวเราไปลงเอฟโอ้ยนายเตรียมอัดแล้วบอกลูกเขาจังไหนเนี่ย
อัดตั้งแต่ที่แรกเลยดิแม่
เอา
<laughs>
เขาเจ้าเราโทรมาแม่โอ้ยยุ่งยากหลายเพราะมันล่มเนาะ
ครับ
แม่เขาแต่ออกมาแต่ร้านขายของเลยเนี่ยว่าโอ้คนมีสูงอย่างอยู่เนาะแม่ก็โทรกับฝากหมายเลขโทรกลับอยู่นะ
ครับ เอ้า โทรบ่ติดบ่แม่
บ่ฝากหมายเลขโทรกลับมาเจ้าแม่ก็เลยลองโทร เบิ่งเอาไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นกระถาทุกเพิ่นเคยเบิ่งน้ำเฮาเพิ่นบ่
ครับ
ก็ถามเขาเขามีแต่ว่าเป็น FC คนมีโซ
ครับผม
สิบอกไปเขาเบิ่งเฮ็ดจังไดล่ะเนี่ย
โอ้ยก็เอาให้เบิ่งแล้วเนาะแม่ผมก็คิดว่าอยู่เอ๊ะแม่นาง3 ล้านนี่ตัวเลขเพิ่นสิมาไปเนาะผมว่ามันผมพ่อหาแม่อยู่มื้อเช้านี่
บ่ได้โทรสิเว้าฟัง
บ่
มันจะมีสองสายของเฮาน่ะถ้าสายหนึ่งว่าเขาคันบ่ลองอีหลีเอาหรอน่ะเลขเข้าเพิ่นว่าน่ะ
ครับผม
เพราะว่าแม่นมันบ่แม่นผู้เก่าออกมาแม่นมื้อนั่นน่ะฝากขอโทษ FC เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปกินดองหัวหินพุ่นน่ะ
อืม
งวดมันออกว่าหั่นน่ะบัดนี้เขาจักว่าเป่าเลขมาแต่ทางใดมาคือของเฮาแหมคนมีสุ
ครับผม
แม่บ่ได้เป่าของไผที่แม่เอามาก่อนหมู่ที่ว่าฟ้าวปล่อยลงไปก่อนหมู่โลดมันยากขนาดนั้นน่ะ
ครับ
เขาก็แม่ปล่อยช่องตัวกับช่องเบิ่งแล้วรวยหารสี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เขาเจ้าก็บ่ว่าเบิ่งน้ำเบิ่งแล้วรวยหาสี่ใจเสียมีแต่ว่ามีน้ำคนมีโซ่กันโทรมาน่ะ
ครับ
เขาเจ้าว่าแต่จังซี่ทั้งสายบึงกาฬนี่หยังเขาเจ้าก็ทาเนาะเขาเจ้าบ่เห็นแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เอ้าเจนางบ่เห็นเอาแนวทางไปลงว่าซั่น
ครับ
โอ้ยสิแม่นจังไดติดตัวเพิ่นบ่ได้แล้ววางสิแล้ว
อืม โอ้ย
ก็แม่ก็พิมพ์บอกอยู่เนาะ
เดี๋ยวผมจะได้ไปเช็คเบิ่งอยู่ได้อบัดนี้โทรศัพท์เป็นหยังเนาะบัดนี้
แม่พิมพ์ไปแม่ยังให้มาเอาบัดเนี่ย
ครับ
มันก็บ่หลายหางเลขสายตรงของเฮาน่ะ
ครับ
แต่ว่า FC ทั้งโคราชคือว่าฝันดีแม่น ให้ของแม่นวิ่ง0กับ4
ครับ
บัดนี้มี70 80
ครับผม
บัดนี้ทั้งฟังนี่ก็มี14 74
เจ็ด7080 1474 14มาอีกแล้วบ่แม่
14อีกแล้วบัดนี้เลข3ตัว094
ครับผม
อันนี้คือสายปัจจุบันเฮา
ครับ
แต่ว่าสายด่วนเพิ่นสิมาช้าเด้เพราะว่ามันสัญจรคันเพิ่นท่าเฮาได้ก็ได้มันสิบ่ได้2 โมงคือเก่ามันสิได้3 โมงลูกโทรมาเอาโลด
มื้อวันที่1แม่นบ่แม่ ประมาณ
วันที่1เพิ่นสิให้มาแล้วเฮาก็บ่รู้จักเพิ่นก็ว่ามันเข้าหั่นล่ะก็มันได้พลาดงวดหนึงแล้วแล้วว่าน่ะ
ครับผม
ปกติมันสิบ่พลาดเลขวิ่งนี่เรายังว่าอยู่มันดังหาดังหลายก็ไปไว้ทางหน้ามันบ่มีจักตู้ก็เพราะว่ามันไปอยู่ทางหน้า
ไปอยู่ทางหน้าเบิด
บัดละ FC สิว่าเฮาแก้ตัวเฮาก็บ่ได้แก้ตัวเฮาก็เล่นคือกันแม่นบ่
โอ้ย ครับเพิ่นบ่ว่าดอกแม่อันจังว่ามันก็เป็นปกตินั่นแหละตั้งแต่สายด่วนสายในสายลับ หลายๆสายมา หลุดมุนอุ้ยปุ้ยได้แม่งวดวงหนึงนี่เขา
หลุดปู578แต่ยังหลุดเนาะมันหลุดเบิดนั่นล่ะแต่ว่าของหมวดแม่นี่นี่ล่ะคือ0กับ4นี่
ครับ ครับ
สิมาให้เห็นอยู่แหละสิมาให้เห็น
อีหยังเนาะบาดนี้คือตึมๆแท้เนาะ ครับ
มาแท้ล่ะคันบ่มาสายนี่ก็มาสายด่วนเพิ่นบอกน่ะ
ครับ
แต่ว่าของเฮานี่ มันบ่จักสิมันสิติดสายด่วนบ่ติดเพิ่นสิให้มาแค่3หางเท่านั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นสิมีเลข3ตัวหางหนึ่งบางเที่ยก็บ่ถึง3หางเพิ่นเว้ากับแม่แล้ววังแรงคุยกันแล้ว
ครับ
ก็เลยว่าเอามาให้เพิ่นแก้มือในเด้อพี่เพิ่นก็เลยว่า
ครับผม
ครับบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าเฮาเก่านำกันไปเรื่อยๆนั่นล่ะเพิ่นว่าที่ ซอยกับเจ้านะแต่ว่าแม่สิบ่อนเอาคลิปลงมาทำเพื่อแม่นบ่คนมีโชค
อืม ครับผม
คันลงคือลงให้โลดมันก็สิบ่ได้ยากล่ะ
อุ้ย เสียง เสียงดนตรีจังอีหยังเนาะบัดนี้คือเสียงดังแท้เนาะบัดนี้ตึมๆอยู่
แม่มันยังดนตรีอยู่ไสนะแม่ว่ามีนี่แม่เข้ามาเฮียนนวดแล้วดิ
แม่ได้ยินเสียงดนตรีบ่
บ่ดิ
อ๋ออ๋อบ่ได้ยินเนาะเอาคือสิบ่เป็นหยังดอกกระสับ
เออเอานั่นล่ะ คันเลขวิ่งอ่ะคนมีโชคก็บอก FC เฮาค่ะผู้ใดสิวิ่งอีหลีรอน่ะให้โทรมาหาแม่
ครับ ครับ
คันสิวิ่งน่ะ
แต่ว่ามันก็มีสองตัว
คันบ่วิ่งคือ ว่างไหนก็ลูก
มันก็มีสองตัวแค่นั้นเหรอเนาะแม่0กับ4นั่นเหรอเนาะ
0กับ 4ของแม่นะแต่เขาว่า
ครับ
ถ้าศูนย์มาทั้งเทิงเขาบอกว่าศูนย์ตารางให้วิ่งศูนย์บนศูนย์ล่างเขาวางสิเด้ลูก
ครับผม
เขาบอกมาแล้วเด้
อืม
ให้วิ่งศูนย์บนศูนย์ล่างเขากับว่าแต่เขาก็จะเบิ่งอันสายด่วนมันจะให้วิ่งตัวใดแล้วมันจะให้จับมาจังใดแม่นบ่
ครับ
ก็มันบ่นั่นดอกมันไปล็อกใส่นั่นมันก็ ล็อกใส่ก็สิ พ่อสอเกิดอีหยังอันเพิ่นตายนี่เลขเข้ากับมัด14เด้
อืม
มันอาจสิมีส่วนนี่
ครับ
เนาะแม่นบ่
ก็สิมีจักหน่อยอยู่แบบ
ล่ะก็มันก็บ่หลายหางดอกแต่ว่าสายด่วนก็บ่หลายหางกันผู้มากก็ นำไปลงทุนลูกกันบ่มากก็ผ่านแม่นบ่
ครับผม
เลขมันก็เป็นแนวทางมีเก่ามีหลุดนี่ล่ะแม่นบ่
แม่นแม่แม่นเป็นปกติธรรมดาครับผม
อย่าสิมาด่ามากันด้วยแม่ยอมแต่ดิ
โอ้ยบ่มีดอกแม่ <laughs> ครับ
เพราะว่าช่องตัวเขาว่าแม่บ่จริงทั้งโซเชียลปานไหนที่แม่นบ่
ครับบ่มีดอกแม่บ่มีครับ
แต่ว่าให้แต่
ผมเบิ่งแล้ว
ทางเฮาพุ่นเขาก็ดีอยู่เขาก็โทรมาหาว่าคือเห็นคนมีโชคมาเอาบ่แม่นเศร้าลงของ
ครับ
แม่ละบ่ว่าซั่นบ่ซั่นดอก
ลงคือเก่าล่ะเนาะ
ลงคือเก่าเนาะไปสิขาดไปได้เนาะ
ครับ
ยิ่งสายด่วนบอกให้ข้าเจ้ากดรอเลยเด้อ
ครับ
กดรอแล้ว
สายด่วน
สายด่วนได้3 โมงเช้ามื้อออกสายด่วนน่ะ
ครับ 3 โมงเช้าวันที่ 1เนาะแม่เนาะ
วันที่ 1ว่าตัววิ่งของสายด่วนมันสิเป็นตัวใดแต่มันนั่นเฮาก็เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ว่ามันบ่ห่างกันไปดอกเว้ยเห็นบ่งวดนั่นน่ะมันยังมีหาหนึ่งมาติดเป็นบ่
ครับ
มันก็สิเป็นจังซั่นแหละ
อืม
อันล่ะมื้อวันที่ 1อ่ะล่ะคอยยังโทรมาเอานำแม่ไป FC เพิ่นผู้เพิ่นท่าผู้เพิ่นบ่ท่า
อืม
อันล่ะมื้อวันที่ 1อ่ะล่ะคอยยังโทรมาเอานำแม่ไป FC เพิ่นผู้เพิ่นท่าผู้เพิ่นบ่ท่าก็เลี้ยวไปแม่นบ่
ครับผม
บ่สิว่าโอ้ยจะแม่นเว้าย้ำเนาะก็อยากให้ถือนำกันแม่นบ่
<laughs> ว่าแต่ว่า
จะ
งวดนี้ เลขวิ่งก็ถูกใจอยู่ที่แม่มักเลขศูนย์อยู่ที่ครับงวดนี้แหม
บ่ อ้าวสิเว้าฟังแล้วคนมีตัวก็ว่าแม่นแล้วมาหาฝันทำเปียก็ยังว่างวดก่อนนั่นน่ะ แม่ฝันว่าแม่สู้นะฝันแม่หลุดฝันว่าตีหัวเขาแม่ซื้อแต่50บาทนี้มันบ่แล้วดิเลขบ่เข้าดิบัดเนี่ย
ครับ
มาฝันอีกก็แสดงว่า50ที่แม่ซื้อไปมันบ่ถือ
ครับ
มันจะเป็นอีกศูนย์หนึ่งเมื่อคืนเนี่ยฝันว่ายายตายเนี่ย ฝันว่ายายทวดน่ะตายเพราะนาคนมีโศกบ่มีแม่น่ะไห้
อืม
ว่าซั่น
ครับ
สิเอาศพมาจังไดเนาะสิเอาศพมาจังไดเนาะซั่น ผู้เมียขึ้นมาแม่แม่ฝันว่าแม่ศูนย์อีกแล้วเด้องวดนี่น่ะ
อืม
แม่ศูนย์คักศูนย์แน่เด้องวดนี่น่ะ นั่นล่ะกันว่าศูนย์นี่คือศูนย์มากคือ แม่มัก80เด้อ
ครับผม
มัก80เลยแหละ
ครับ
บ่ซื้อตัวอื่นสิซื้อ80นี่จะพันคูณพันตัว
โอ้โหจัดหนักตัวนี้ครับ
ว่าแม่ซื้อ จัดหนักเลยเพราะว่ามันบ่อั้นเลขตัวเนี่ย
ครับ
นั่นล่ะ ผู้ใดก็ว่าแต่เลขวิ่งงามงามอยู่ลูก
แม่นครับงามอยู่แม่ แม่ลงทุน5005ไปแล้ววะติ
บ่แต่งวดก่อนถูกมันบ่เข้ามันมาฝันอีกบ่ได้ลง5005แม่ลงทุน8008ไปแล้ว
โอ้ อืม
เมื่อคืนนี่แม่เลยมาฝันว่า แม่ยายตาย
อัน
ไป
ยายทวดเล่าอายุเท่าใดแม่
โอ้โธ่แล้วก็อายุหลายแล้วเนาะยายทั่วบ่แม่น80กว่าพุ่นบ่
อันอายุปกติถ้าฝันว่าเพิ่นเสียนี่ อายุเพิ่นโลดดิแม่บ่อายุกับพศเกิดโลดดิ
จักเพิ่นเกิดพ.ศ.หยังแล้วโทรไปถามเมื่อเช้านี่บ่แม่นเพิ่นสิ80บ่81กับ80นี่ล่ะเพิ่นว่าสิเด้
อืมเพิ่นว่าน่ะบ่81กับ80ว่าติ
เพิ่นว่าสิกับแม่แม่มักตัวใดเลขตัวนี้น่ะแต่แม่ลงคลิปให้เบิ่งให้รู้ว่าเพิ่นแม่มักตัวใด แต่ใดเลข80เนี่ย
ครับ
ก็เลยมักก็เลยซื้อไว้แล้วเขาบ่อ่านก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครึ่งงวดนี้น่ะ
ครับ
แม่สิลงทุนตั้งแต่14กับ80 14 41ล่างบน80ล่างบนเท่านี้
ครับ
แม่สิซื้อเท่านี้ล่ะเพราะว่าพระเพิ่นก็ทายแม่ไว้อยู่ว่า สิได้เงินอยู่ดอกงวดนี้ว่าซ่านคนมีโชค
อืมครับผมโอ้ให้ได้นะแม่
เป็นจังบุญไอ้ว่าจังดอก
เจ้ตน FC เพิ่นนี่ดอกงวดใดก็
ลิโตนเขาก็จะเอามาให้เขาก็
พากันลุย
บ่ว่ามันได้มาแต่ง่ายนี่ก็บ่ลึงกับเขาเจ้าบ่นั่นบ่นี่นะเฮาก็บ่ได้นี่นะแม่คำนวณบ่เป็นแม่นบ่
ครับ ครับผม
แล้วแม่ก็ จังว่าเขาเจ้าว่าทุกคนคำนวณบ่เป็นนี่เพิ่นได้เลขมาจากข้างในผู้นี้น่ะแต่ว่าแม่ของบ่อน อวดบ่หยังดอกลูกก็กินไปฟังไปคันลงคลิปแม่สิเห็นไปเรื่อยๆอยู่ดอก
อืม ครับ
อันละแม่บ่ไปหาเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาลงดอกแม่เอาแต่มาแต่ทางในหรือเพราะว่าแม่เคยเล่นนำเขาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คัน ได้กันหยังก็บ่ว่าแต่งวดหานึงเขาเจ้าก็ถือนำเฮาหลายอยู่ก็บ่ได้ว่ากันนี่เนาะลูกเนาะแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะก็เอาไปให้เพิ่นจับซะลูกคันผู้ใดขาดก็ผ่านเท่านั้นตัว
อ่า ครับ ครับ ครับสายด่วนกับล่อเนาะแม่เนาะสายด่วนล่อสาม
รอนะ เว้านับอะไรก็แม่อยากย้ำมาแต่ผู้ใดสิวิ่งอีหลีรอน่ะให้โทรมาหาแม่
ครับ
กันจับคู่น่ะเอาน้ำคนมีโซ่
ครับ
แต่จังสั้นตัวมันบ่
ครับผม
เอาสุดท้ายนี่บ่มีหยังเด้อ FC มันมานเด้องวดนี่น่ะ
ครับ ครับสาธุสาธุแม่ขอบคุณแม่หลายๆครับผม
เออเอาจะเรียกมาเบอร์โทรลงเด้อเพราะว่าเอาหมอนวดอยู่จ้ะ
ครับผมครับแม่สวัสดีครับ
เออจ้าจ้ะ